สวัสดีค่ะ นี่คือศาลเจ้าปู่นาเพียงนาโพนะคะ เอยนาโพนาเพียงนะคะ ศาลที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาขอพรกับ เจ้าปู่นาโพนาเพียง เพราะว่า ขอพรสำเร็จทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดัง นักร้องดัง ดาราดัง หรือคนธรรมดามาขอ พร ได้หวยเด็ดเลขเด็ดก็ถูกเป็นแสนเป็นล้าน สำเร็จแทบทุกคนเลยค่ะ แล้วคนเข้ามาเยอะด้วยนะคะ จะมี ลำซิ่งลำวงลำถวายต่างๆมาเป็นชุดๆใหญ่ๆเลยค่ะ ถ้าใคร มาขอก็ได้ ท่านปู่ ให้แทบทุกคนเลยค่ะ สถานที่ปู่นาโพนาเพียงตั้งอยู่จังหวัด วานรวิวาทอำเภอวานรวิวาทจังหวัดสกล อยู่อำเภอวานรวิวาทนี่คือถนนถนนเส้นวานรวิวาทนะคะเดี๋ยวนี่คือเส้นถนนวานรวิวาทค่ะ
ก็
จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถนนเส้นวานรวิวาท จะมีอย่างนี้
นำถวายองค์ปู่
คน ลำซิ่งจะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
บ้าน
เออวันนี้ผ่านไปแล้วเรามาไม่ทันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย
สอง
เอ่อ คนมาแก้บนลำซิ่งที่ได้รางวัลใหญ่ๆมาเยอะวันละหลาย
ก็ร้อยเอ็ด
ชั่วโมงเลยค่ะมา แล้ววันที่ สามสิบ ธันวานี่ก็มี สามสิบเอ็ดธันวานี่ก็มี คนขอพรเยอะขี่รถผ่านไปผ่านมาจะจะบีบแตร ด้วยนะคะ หน้าศาลหน้าศาลเจ้าปู่จะมีต้น ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะหน้าศาลเจ้า ปู่นาโพนาเพียง จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ คือช่องปู่นาโพนาเพียง เดี๋ยวให้ดู ขอให้ดูปู่ ดูปู่กันนะคะ ปู่ท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ศาลท่านปู่จะอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคน เอฟ ซี พากันเข้ามาขอพรกันเยอะๆนะคะขอโชคขอลาภ สำเร็จทุกประการด้วยเถิด ส่วนมากจะสำเร็จแทบทุกคนเลยนะคะ ได้รางวัลกันใหญ่ๆ อ่า วันที่แอดมาวันนั้นน่ะ คนมาแก้บน เอาลำซิ่งมาแก้บน เขาได้ รางวัลโชคลาภ อ่า เป็นล้านเป็นแสน เป็นแสนก็มี เป็นล้านก็มี ถูกกันเยอะเลย มาอยู่สองคณะรอขึ้นคิว รำถวาย ท่านปู่นาโพนาเพียงค่ะ นี่คืออักขระ อ่า เรียกอะไรนะ คำขอพรของ ปู่ คำบูชาของปู่ คำบูชาของ เจ้าปู่นาโพนาเพียง จะเป็นลักษณะ ถ้าใครไม่สะดวกมาก็ขอพรที่บ้านก็ได้ แล้วค่อยมาแก้บนทีหลังก็ได้นะคะ เราเราถ่ายให้ดูแล้วค่ะ ขอพรอยู่ที่บ้านแล้วพอเราสำเร็จเราค่อยมาแก้บนก็ได้ค่ะ สถานที่ตั้งคืออำเภอวานรนิวาสติดถนนเลยนะคะ ติดถนนอำเภอวานรนิวาสค่ะ ก่อนจะถึง วานรนิวาสก่อนจะถึงตัวอำเภอค่ะ นี่นะคะ ปักหมุดเข้ามาเลยค่ะ ปู่นาโพนาเพียง อ่าวานรวิวาทอำเภอวานรนิวาสแค่นี้ก็ถึงแล้วค่ะปักหมุดเข้ามา แอดก็มาตาม จี พี เอส นะคะ ขอพรกันเยอะๆด้วยนะคะ สำเร็จกันด้วยค่ะ นี่คือขอพรสำเร็จกันทุกคนนะคะ นี่คือผลสำเร็จของการขอพรค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาออกไปดูถนนข้างนอกนะคะ นี่คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตรขอพรจากท่านให้ขอให้ ไปรอดปลอดภัย อย่าได้มีภัยอันตราย อันใดเลยขอให้ สุขสบายกายสุขสบายใจ วิ่งผ่านไปปลอดภัยทุกประการ คนจะบีบแตรทุก แทบทุกคันเลยนะคะ นี่คือถนนติดถนนนี่ ด้านนี้ก็จะผ่านมานี่ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าศาลท่านนะต้นอะไรเรื่องดอกอะไร ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรเนาะเนี่ยเนาะ ต้นไม้อยู่หน้าศาลท่านนะคะ นี่คือศาลท่านปู่นาโพนาเพียงนะคะ รูปโฉมจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ถนน มุ่งหน้าไปทางนี้ไปไหนพอ มุ่งหน้าทางนี้คือคำตะกร้านะคะ มุ่งหน้าไปทางนี้คือไปพังโคนนะคะ แล้วเขตนี้เขตอะไรพ่อ
วานอน
อันนี้คือวานอนวิวาทนี่บ้านบ้านอะไร ปู่นาโพนาเพียงท่านอยู่บ้านอะไร
บ้าน
เออ เนาะมันอยู่ระหว่างบ้านอะไร นี่คือป้ายศาลปู่ท่านนาโพนาเพียงนะคะ จะเป็นรูปสมอย่างนี้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ใครก็ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยปู่ศาลปู่ท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยรูปโสมไกลๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะอยู่อย่างนี้ ผู้คนขับรถผ่านไปผ่านมาจะบีบแตรป๊าดป๊าดอย่างนี้แหละค่ะ นี่คือสถานที่ใกล้เคียงที่ใกล้ติดกับปู่นาโพนาเพียง จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปรูปทรงจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจะไปวานอนวิวาทไป มีเซียมซีให้เสี่ยงด้วยค่ะ ใครอยากเสี่ยงเซียมซีก็เสี่ยงได้นะคะ มีเซียมซีให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ อยากรู้ว่าได้หรือไม่ได้ก็เสี่ยงเซียมซีได้นะคะ โชคดีศรีวิวัฒน์ตาเราอยู่ในความเชื่อ นี่คือ สถานที่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือ จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปทรงจะเป็นแบบนี้ค่ะอืมคุณนาโพในเพียง พรกันเยอะนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ